สวัสดีเด็กๆชั้นป สามทับหนึ่ง ทุกคนค่ะ ในวันนี้เรากลับมาพบกับวิชาภาษาไทยโดยคุณครูปอกันอีกแล้ว วันนี้จะมาเรียนเรื่องอะไรนั้น เด็กๆติดตามกันด้วยนะคะ ก่อนอื่นคุณครูอยากให้เด็กๆช่วยกันตอบว่า รูปภาพที่เด็กๆเห็นตัวการ์ตูนเหล่านี้ เขากำลังแสดงท่าทาง หรือกำลังทำอะไรอยู่ เริ่มที่ภาพแรกค่ะ ภาพนี้ เด็กๆลองตอบซิว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ เออ เขากำลังทำอะไรอยู่นะ คำตอบคือ เขากำลังเต้นอยู่ค่ะ เออ มีใครตอบถูกหรือเปล่า คุณครูแอบฟังอยู่นะ รูปที่สอง รูปนี้เลย เด็กๆคิดว่าเขากำลังทำอะไรอยู่คะ เขากำลังเดินอยู่ถูกต้อง มีใครตอบถูกเหมือนคุณครูหรือเปล่า รูปที่สาม เขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังนั่งอยู่นั่นเอง อ่ะ ต่อมานะคะ รูปถัดมา รูปนี้ เด็กๆคิดว่าผู้หญิงในรูปเขากำลังทำอะไรอยู่ เขากำลังตีกอล์ฟ ตีกอล์ฟนะ รูปถัดมา รูปนี้ เขากำลังทำอะไรเอ่ย เขากำลังยกน้ำหนัก อ่า มีใครตอบถูกหรือเปล่านะ รูปถัดมาค่ะ เขากำลังทำอะไรอยู่ เออ ใครตอบถูก เขากำลังปีนเขา เขากำลังปีนเขานะ ปีนเขา คำเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคำว่า เต้น เดิน นั่ง ตีกอล์ฟ ยกน้ำหนัก ปีนเขา นะ คำว่า เต้น เดิน นั่ง ตี ยก ปีน คำเหล่านี้มีใครรู้บ้างไหมเอ่ยว่าเป็นคำอะไร คำเหล่านี้คือคำกริยานั่นเองค่ะ เด็กๆเปิดหนังสือเรียนภาษาไทยนะคะ ไปที่หน้า หนึ่งร้อยสิบสอง เพื่อใช้เรียนกับวิดีโอของคุณครูได้เลยนะคะ ก่อนอื่น เอ๊ะ มีใครรู้ไหมว่าคำกริยาหมายถึงอะไร เออ มีใครจำได้หรือเปล่า คำกริยาคือคำที่บอกการกระทำนะ คำที่บอกการกระทำ บอกการกระทำต่างๆ หรือแสดงสภาพของคน สัตว์ สิ่งของนั่นเองนะคะ ก็คือการบอกอาการหรือว่าการกระทำนั่นเองนะ คำกริยา โดยคำกริยานะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทนะ ที่เราเรียนกันในวันนี้จะแบ่งเป็นสองประเภทนะคะ ประเภทแรกคือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะ ไม่ต้องการกรรม และประเภทที่สองที่เราจะต้องเรียนในวันนี้คือคำกริยาที่ต้องการกรรมนะคะ วันนี้เราจะได้เรียนทั้งสองประเภทเลยนะ ทั้งสองประเภทเลยว่า เอ๊ะ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เราไปเริ่มที่คำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมกันก่อนดีกว่า โดยคำกริยาไม่ต้องการกรรม เป็นคำกริยาที่มีความหมายสมบูรณ์ในตัวเอง ไม่ต้องการกรรมมารองรับ กรรมก็คือผู้ถูกกระทำนะคะ สมบูรณ์ในตัวเองก็คือพูดแล้วเข้าใจได้เลยนะ เข้าใจความหมายที่ต้องการจะสื่อได้เลย ตัวอย่างคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรม เช่น วิ่ง ว่ายน้ำ เดิน แตก ร้องไห้ นอน นะคะ เอ คุณครูยกตัวอย่างคำมาเด็กๆอาจจะยังไม่เข้าใจ เราไปลองดูตัวอย่างประโยคจากคำกริยาไม่ต้องการกรรมเหล่านี้กันดีกว่าค่ะ ประโยคแรก ใครเอ่ย ไอซ์วิ่ง ไอซ์วิ่ง คำกริยาคือคำว่า วิ่งนั่นเอง ถ้าคุณครูพูดว่าไอซ์วิ่ง เด็กๆจะเข้าใจไหมคะว่าไอซ์กำลังทำอะไรอยู่ เออ เด็กๆสามารถเข้าใจได้เลยว่าไอซ์วิ่งนะ คำว่าวิ่งเป็นคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับนะคะ ก็สามารถทำให้การพูดเข้าใจได้เลยนะคะ ตัวอย่างที่สอง แยมว่ายน้ำ เออ แยมว่ายน้ำ คำกริยาในประโยคนี้คือคำว่าว่ายน้ำนั่นเองค่ะ คุณครูพูดว่าแยมว่ายน้ำ อ่า เด็กๆก็เข้าใจได้เลยว่า อ๋อ ตอนนี้แยมกำลังว่ายน้ำนะ ไม่ต้องการกรรมมารองรับ ก็เข้าใจได้เลยนะคะ ประโยคถัดมา แมวเดิน แมวเดินนะ คำกริยาคือคำว่า เดิน เมื่อกี้คุณครูบอกว่าคำกริยาคือคำที่บอกการกระทำของคนสัตว์สิ่งของใช่ไหมคะ ข้อนี้นะแมวเดินเป็นตัวอย่างของคำกริยาที่บอกอาการของสัตว์นั่นเองนะคะ บอกการกระทำของสัตว์นั่นเอง คำว่าแมวเดิน เด็กๆเข้าใจเลยไหมว่าแมวกำลังทำอะไร อ๋อ แมวเดินไง อ่ะ ข้อถัดมา แจกันแตก แจกันแตก คำว่า แตก คือคำกริยาที่ไม่ต้องการกรรมนะคะ สามารถพูดแล้วเข้าใจได้เลยว่า อ๋อ แจกันแตกนะ แจกันแตก นั่นเอง ตัวอย่างถัดมา ของคำกริยาไม่ต้องการกรรม ปอร้องไห้ เออ คำกริยาคือ ร้องไห้ ถ้าคุณครูพูดว่า ปอร้องไห้ เด็กๆเข้าใจเลยไหม ว่าตอนนี้ปอเป็นอะไร เออ เข้าใจได้เลยว่าปอร้องไห้นะคะ และตัวอย่างประโยคสุดท้ายที่เป็นคำกริยาไม่ต้องการกรรม คือ ปอนอน ปอนอน คำกริยาคือ นอน เด็กๆเข้าใจเลยไหมว่าปอกำลังทำอะไร อ๋อ ปอนอนนั่นเอง ปอนอน เข้าใจได้เลยนะคะ ประเภทที่สองคือคำกริยาต้องการกรรม เป็นคำกริยาที่มีความหมายไม่สมบูรณ์ในตัวเอง ต้องมีกรรมมาช่วย จึงจะได้ใจความที่สมบูรณ์ค่ะ ตัวอย่างเช่น กิน เตะ กราบ เปิด สวม ดื่ม นะคะ เอ๊ะ พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เข้าใจ เราไปดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่าค่ะ อ่า เฟชชี่ กิน โดนัท คำกริยาในประโยคนี้คือคำว่า กินนั่นเองค่ะ ถ้าคุณครูพูดว่า เฟชชี่ กิน เออ เด็กๆจะเข้าใจไหมว่า เฟชชี่ กินอะไร คำว่ากินนะคะ คือคำกริยาที่ต้องการกรรม กรรมก็คือโดนัท ถ้าเราพูดแค่ว่าเฟชชี่กิน น่าจะไม่เข้าใจความหมายว่าต้องการจะสื่ออะไร ประโยคถัดมา คิมเตะฟุตบอล คำกริยาคือคำว่าเตะ ถ้าคุณครูพูดแค่ว่าคิมเตะ เออ เด็กๆเข้าใจไหมว่าคิมเตะอะไร อ่า นี่คือตัวอย่างของคำกริยาที่ต้องการกรรม ต้องการกรรม กรรมในที่นี้คือฟุตบอลค่ะ ข้อนี้ คิมเตะฟุตบอล เออ เข้าใจได้เลยว่า อ๋อ คิมเตะฟุตบอล ถ้าบอกว่าคิมเตะ อันนี้ไม่เข้าใจแน่นอนนะคะ ประโยคถัดมา นายกราบพระ นายกราบพระ คำกริยาในข้อนี้คือคำว่า กราบ ถ้าคุณครูพูดว่า นายกราบ เอ เด็กๆเข้าใจไหมคะว่านายกราบอะไร เออ ถ้าคุณครูพูดว่า นายกราบพระ เออ อันเนี้ยเข้าใจได้เลยว่า อ๋อ นายกำลังกราบพระ นี่คือตัวอย่างของคำกริยา ที่ต้องการกรรมมารองรับค่ะ จึงจะทำให้ได้ใจความที่สมบูรณ์ ตัวอย่างถัดมา ใบตองเปิดสมุด คำกริยาคือ เปิด ถ้าคุณครูพูดว่า ใบตองเปิด อ้าว ใบตองเปิดอะไรนะ เปิดขวดน้ำ เปิดกระเป๋า เปิดหนังสือ เปิดสมุด เปิดอะไรเอ่ย อ่า พอคุณครูพูดว่า ใบตองเปิดสมุด เด็กๆเข้าใจได้เลยว่า อ๋อ ใบตองเปิดสมุด แสดงว่าประโยคนี้ กรรมที่มารองรับคำกริยา คือคำว่า สมุดนั่นเองค่ะ ใบตองเปิดสมุด อ่า คำว่าเปิดเป็นคำกริยาต้องการกรรมนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมทบทวนนะคะ คุณครูขออนุญาตสรุปเรื่องของคำกริยากันอีกสักหนึ่งรอบค่ะ คำกริยาคือคำที่ใช้บอกอาการ หรือการกระทำต่างๆของคน สัตว์ สิ่งของ โดยคำกริยาที่เราจะเรียนในชั้นป สาม นะคะ แบ่งออกเป็น สอง ประเภทค่ะ คือคำกริยาไม่ต้องการกรรม และคำกริยาต้องการกรรมนั่นเองค่ะ ไม่ต้องการกรรมคือ มีความหมายสมบูรณ์ในตนเอง เช่น หัวเราะ ยิ้ม เดิน วิ่ง นอน นะคะ ส่วนคำกริยาที่ต้องการกรรมก็คือ พอเราพูดออกไปแล้วเนี่ย อาจจะยังได้ใจความที่ไม่สมบูรณ์ เราอาจจะต้องการกรรมมารองรับทำให้การพูดมีความหมายที่เข้าใจมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ในวันนี้คุณครูมอบหมายให้เด็กๆทำแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ เล่มชมพูนี้เลย ในหน้าที่ เก้าสิบแปด นะคะ เก้าสิบแปด คำสั่งคือดูภาพแล้วแต่งประโยค จากนั้นเมื่อแต่งประโยคเสร็จแล้วเขาให้ขีดเส้นใต้คำกริยาในประโยคที่เราแต่งนะคะ ตัวอย่างเช่นในภาพแรก เป็นเด็กนั่งอยู่บนเก้าอี้ใช่ไหมคะ ตัวอย่างเขาเลยแต่งประโยคว่าน้องนั่งบนเก้าอี้ เออ เมื่อแต่งประโยคเสร็จแล้วเขาให้ขีดเส้นใต้ เราเลยต้องขีดคำว่านั่ง เพราะคำว่านั่งเป็นคำกริยานะคะ เด็กๆก็ดูภาพนะ ทั้งห้าภาพนี้ แล้วลองแต่งประโยค เมื่อแต่งเสร็จแล้วให้ขีดเส้นใต้คำกริยาในประโยคนั้นด้วยนะคะ อ่า วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับการเรียนในเรื่องของคำกริยา เด็กๆอย่าลืมไปทำงานที่คุณครูมอบหมายนะคะ จะได้เพิ่มความเข้าใจในการเรียนมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ